สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับตั้มคนติดดินนะครับ วันนี้ลูกค้ามาจากปทุมนะครับ มาปิดเซตสองคูณสองไปนะก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่มาอุดหนุนนะครับ ลูกค้าเปิดร้านอาหารใหม่นะครับ ก็อยากมีชุดเครื่องเสียงไว้นะครับ ตัวนี้ก็แนะนำได้เลยนะครับ สายดนตรีสดหรือว่าโฟล์กซองรับงานทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำนะครับ กลางก็จะเป็นกลาง หก นิ้ว อาร์ ซี เอฟ นะครับ ตัวนี้จะเป็นปาก line array นะครับ กระจายเสียงได้ดีมากนะครับ เสียงใสรายละเอียดครบนะครับ มี network กลางแหลมนะครับ ส่วนเสาก็จะเป็นเสาปรับได้นะครับ ตัวนี้สามารถยืดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ส่วนเบส sub เค ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกโครงหล่อไว้คอย สาม นิ้วนะครับ อยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับกำลังขับของแอมนะครับ หรือว่า Active เรานะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ channel ละ แปดร้อย นะครับ ส่วนขับกลางนะครับ ตัวนี้ไซส์ไมค์นะครับ เสียงหนานะครับ ไม่บางเลยนะครับ ผมตัวนี้แนะนำได้เลยนะครับผมถ้าเป็นสายดนตรีสดหรือว่าโฟล์กซองทั่วไป ผมก็แนะนำได้นะครับ ผมเอาไปต่อยอดถอกทุนได้นะครับ สายคาราโอเกะก็เหมือนกันนะครับ ปีใหม่นี้ก็แนะนำได้เลยนะครับ ต้องมีสักเซตไว้นะครับ เซตหนึ่งนะครับ หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้า สอง เซตนี้นะครับ ลูกค้าไปเล่นเป็นสเตอร์นะครับ ก็อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็คุณผู้จัดการผมก็แนะนำลูกค้าไปเบื้องต้นนะครับและการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็คือสวยมากนะครับ เสียงแบบว่าโอ้เสียงดีมากเลยนะครับ พี่ๆน้องๆผมแนะนำได้เลยนะครับ ถ้ามีมิกเซอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ สามารถร้องคาราโอเกะได้เลยนะครับ ผมเสียงดีนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม